สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
ภาษาถิ่นของเรา น้องๆครับ สถานที่ในชุมชนต่างๆ ล้วนมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะต่างๆ ถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่เป็นความภูมิใจของคนในชุมชนนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาสถานที่อันน่าภูมิใจนี้ไว้ตลอดไปนะครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาศึกษาเรื่องราวในวันนี้กันแล้ว จะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยนะครับ น้องๆครับ ในชุมชนแต่ละชุมชน นอกจากจะมีแหล่งวัฒนธรรมต่างๆ เกิดขึ้นอยู่ภายในชุมชนแล้ว ก็ยังมีสถานที่ สิ่งของ ภาษาถิ่น และวัฒนธรรมประเพณีอื่นๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ที่มีความแตกต่างที่น่าภาคภูมิใจอยู่มากเลยนะครับ น้องๆรู้จักความหมายของคำว่าเอกลักษณ์หรือเปล่าครับ พี่จะบอกให้น้องๆฟังครับ คำว่าเอกลักษณ์ของท้องถิ่น หมายถึง สิ่งที่เป็นจุดเด่นๆ น่าจดจำ และเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน และยังทำให้เกิดความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นนั้นๆด้วย น้องๆคิดว่ามีอะไรบ้างครับ เรามาเรียนรู้กันเลยครับ ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เรามีภาษาเป็นของตนเองนะครับ แต่ว่าน้องๆเคยได้ยินคนพูดภาษาไทย แต่ว่ามีการพูดที่แตกต่างไปจากเราบ้างไหมครับ เป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นหูมาก่อน สิ่งนั้นเราเรียกว่าภาษาถิ่นครับ ภาษาถิ่นคือ ถ้อยคำที่ใช้พูดเป็นภาษาที่ใช้กันเฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นสุพรรณ ภาษาถิ่นเป็นภาษาเดียวกันกับภาษาไทย แต่อยู่คนละภาคของประเทศไทย ซึ่งจะมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างกันไปนะครับ ทางภาคเหนือก็จะมีลักษณะการพูด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาคำเมือง ซึ่งมีสำเนียงที่อ่อนหวาน เช่นคำว่า พูด ภาษาถิ่นเหนือจะพูดว่า อู้ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่เจ้า
ภาคใต้ก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำพูดห้วนๆ สั้นๆ เช่นคำว่า พูด ภาษาถิ่นใต้ก็จะพูดว่า แหลง เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ
หวัดดีครับ ผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ
ภาคอีสานก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำหรือสำเนียงเฉพาะ คล้ายกับภาษาลาว เช่นคำว่า พูด ภาษาถิ่นอีสานจะพูดว่า ว่าวครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีเด้อ ข้อยเป็นคนอุดรธานีเด้อ
ภาษาถิ่นสุพรรณบุรีก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำหรือสำเนียงเฉพาะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนจังหวัดสุพรรณครับ
ส่วนภาคกลางก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นปกติโดยทั่วไปที่คนส่วนใหญ่พูด เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคนนนทบุรีค่ะ
น้องๆจะเห็นว่าในแต่ละภาคก็มีการพูดที่แตกต่างกันไป แต่ก็ทุกภาษาถิ่นก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ ใครเคยพูดภาษาถิ่นของตัวเองบ้างครับ ลองพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ ว่าคำนั้นแปลว่าอะไร
ความสำคัญของภาษาถิ่น นอกจากจะใช้สื่อความหมายกับคนที่อยู่ในท้องถิ่นแล้ว ภาษาถิ่นยังช่วยในการรักษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของท้องถิ่นนั้นๆไว้ด้วย อย่างเช่น การแสดงโนราของภาคใต้ที่ต้องใช้ภาษาถิ่นใต้ เราลองมาฟังตัวอย่างกันนะคะ
น้อง ว่าคุณครูเหมือนฟังแม่น้ำพระคงคา
ว่าเอิงเอยคุณครูนักเหมือนกว้างน้ำพระคงคา
ว่ากิลกิลใจ ปีนา
เออกินกินใจ
การฟ้อนรำทางภาคเหนือก็จะมีคำร้องเป็นภาษาคำเมืองค่ะ เราลองมาฟังตัวอย่างกันนะคะ
10 นิ้วพนมมือวันตาจะขอใบสาพ่อแม่บรรดาคนเฒ่า คนแก่และของพี่น้อง ยิ่งใจอยากได้ประกาศ เจิญชวนมวลชนพี่น้อง
การละเล่นของภาคอีสานก็มีการใช้ภาษาถิ่นเฉพาะของตนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราลองมาฟังภาคอีสานกันค่ะ
พี่น้องเอ๋ย ฟังเสียงแคนบ่ทันสิ้นเสียงพิณบ่ทันลา
เห็นไหมคะว่าภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนมีเอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็มีคุณค่าอย่างมากเลยนะคะ อย่างภาคกลางก็จะนำภาษาถิ่นมาใช้กัน เช่นเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านประจำท้องถิ่น เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี น้องๆไปลองฟังกันค่ะ
แม่สวยจริงโว้ยแม่สวยจริงว่ะ ตลอดเมฆลงมากันแต่เมื่อไรแม่จิตแม่สวยอย่างนี้แม่คุณยังมีผัวเลย เอาไว้ชมเชยเมื่อลมพัดชายถ้าหากว่าได้ที่หวังนี่หรือเอาไปเป็นคู่ก็เก็บไปป้อนเข้าตู้กันเมื่อเวลาจะตายข้าวไม่ให้ตามก็น้ำไม่ให้ตักฟืนตองนะพี่จะหัก หายเวลาเธอกินฉันจะคอยป้อนถ้าหากว่ายามจิตนอนฉันจะนวดให้ เวลาตื่นนอนอีตอนเช้าเช้าจะให้แม่จิตกิน
การศึกษาและเรียนรู้ภาษาถิ่นนั้น นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแล้ว ภาษาถิ่นยังช่วยทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าท้องถิ่นของน้องๆมีการใช้ภาษาถิ่นก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ